สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบหก มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยแปดสิบหก วันนี้ก็คือ ไบรท์วินกับโมเมนต์ตาแตกในวันที่คนพี่เปิดพรีคอลใหม่อีกรอบค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนอย่างที่พี่ชมบอกไว้ในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ว่าหลังจากที่เราหวีดโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ในรายการล็อกๆกันไปแล้ว มันก็มีโมเมนต์ตาแตกมาให้เราได้หวีดกันต่ออีกค่ะทุกคน โมเมนต์ตาแตกนั้นก็คือ ซี อี โอ ของสองแบรนด์เขาถ่ายแบบเสื้อด้วยกัน และช่วยกันโปรโมทผ่าน IG ค่ะทุกคน คือเมื่อวานน้องวินได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน โอ้ยเขาถ่ายแบบเสื้อแอสโตรของคนพี่ด้วยค่ะคุณขาตายตายตายทำไมมันช่างเป็นภาพที่งดงามขนาดนี้คะทุกคน งดงามมากดูดีมากๆด้วย คือเจ้าคนน้องใส่เสื้อสีดำโลโก้เล็ก คนพี่ใส่เสื้อสีขาวโลโก้เล็กเหมือนกัน คือเป็นลุคเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาที่ดูแพงมาก คือเสื้อจากที่สวยอยู่แล้วยิ่งได้ไม้แขวนที่หล่อๆ มันยิ่งทำให้เสื้อดูเลิศดูแพงมากขึ้นเข้าไปอีก คือน้องทั้งคู่คิดถูกมากที่ทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง เพราะถึงเขาจะไม่จ้างนายแบบ เขาก็สามารถเป็นนายแบบให้แบรนด์ของตัวเองได้อยู่ดีว่าไหมคะ ค่ะ แล้วรูปนี้มันทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ขาของน้องวินเล็กมาก แล้วก็ตัวบางมากๆด้วยค่ะทุกคน คือพอเขาอยู่ข้างกันทีไร โพในใจยังไงก็ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ยังไงยังไงก็ยังเป็นไบรท์วินอยู่ดี เพราะคนพี่ดูตัวหนาแล้วก็ดูแข็งแรงปกป้องน้องได้ ส่วนคนน้องดูตัวเล็กบอบบางน่าทนุถนอมสุดๆ แล้วพอเจ้าคนน้องอัพลง น้องก็แท็กคนพี่และแท็กแบรนด์ของพี่ด้วยนะคะ แหมคราวก่อนอีแม่แซวว่าแท็กคนพี่ซะต่ำจนใจคอไม่ดี มาคราวนี้น้องแท็กพี่ซะสูงเชียวนะ จ้า ไม่ว่าหนูจะแท็กพี่ตรงไหนยังไงยังไงคนนี้ก็คือของหนูพวกเรารู้ดีอยู่แล้วล่ะครับลูก ค่ะ คือมันนานมากแล้วจริงๆ ตั้งแต่ที่เราได้เห็นเขาถ่ายแบบเสื้อของคนพี่ด้วยกันคราวก่อน แล้วเราก็เฝ้ารอกันว่าเมื่อไหร่คนน้องจะมาถ่ายแบบเสื้อให้กับคนพี่อีก คราวนี้เราก็ได้เห็นและได้ชื่นใจกันสักทีนะคะทุกคน มาถ่ายกันแบบแพ็คคู่ดูหวานกันแบบจุกๆไปเลยจ้า ค่ะ แล้วทุกคนดูแคปชั่นที่น้องลงสิคะ พี่ชมลองเอาไปแปลภาษามาแล้ว มันมีความหมายว่าเข้าร่วมทีมของเรา หืม เดี๋ยวนะคะ เรางั้นเหรอ ก็ทั้งคู่ยังไม่ได้ collab กันนี่นา แล้วทำไมน้องถึงใช้คำว่าเราล่ะคะทุกคน เรานี่ไม่ได้หมายถึงหุ้นส่วนธุรกิจ แต่หมายถึงหุ้นส่วนชีวิตใช่ไหมเอ่ย ตายตายตายเขาถ่ายแบบด้วยกันแล้วอัพลงไทม์ไลน์บน ไอ จี ที่ไม่ใช่สตอรี่ด้วยนะคะทุกคน เพราะถ้าอัพลงไทม์ไลน์มันจะอยู่ตลอดไปถ้าน้องไม่ลบหรือไม่กดซ่อนซะเอง แถมใช้คำว่าเราอีกด้วย แค่นี้อีฉันก็ว่าหวีดแล้วนะคะ แต่ยังค่ะ ความฟินมันยังไม่จบแค่นี้ค่ะทุกคน พอเจ้าคนน้องอัพลงปุ๊บ เจ้าคนพี่ก็มาคอมเมนต์ปั๊บเลยจ้า คนพี่คอมเมนต์ว่าดูดีมากๆครับ โอ้ยทุกคน ดูดีมากๆครับวาซานตายตายตายชมกันออกสื่อแบบเต็มปากเต็มคำไม่มีกักซะด้วยค่ะคุณขา แบบนี้ shipper ก็ตายกันเกลื่อนด้อมนะสิคะทุกคน ตายตายตายทุกคนยังไหวกันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าไหวไปดูต่อกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นพี่อีทก็ได้อัพสองรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้คนน้องอัพลงคือถ่ายมุมแคบ ส่วนของพี่อีทก็คือถ่ายมุมกว้าง มันยิ่งทำให้เราเห็นถึงความลงตัวของท่านั่งและการจัดท่าทาง คือองศามันดูดีดูเหมือนรูปหัวใจมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คือไม่รู้มีใครมองเห็นเป็นรูปหัวใจเหมือนพี่ชมหรือเปล่านะคะ คือสงสัยฉันจะขี้ชิปมากไปหน่อย เลยมององศาการนั่งของลูกๆเป็นรูปหัวใจอะทุกคน ตายตายตายหนักค่ะ หนักจนกูไม่กลับแล้วจริงๆค่ะอีฉันเนี่ย ค่ะ พอพี่อีทอัพรูปลงแล้วพี่อีทก็แท็กน้องทั้งคู่และแท็กแบรนด์ Astro ของน้องไบรท์ด้วยนะคะ แล้วพี่อีทก็ใส่แคปชั่นอีโมจิพระอาทิตย์กับอีโมจิกระต่าย แล้วก็มีสัญลักษณ์มือที่ทำท่า love love ด้วยค่ะ แล้วก็มีคำว่าของต้องมีด้วยค่ะทุกคน โอ้ยพี่อีทก็คือน่ารักจริงๆ ช่วยลูกชายขายของอยู่ตลอดเลย ค่ะ พอพี่อีทอัพรูปพร้อมกับแคปชั่นลงที่ ไอ จี พี่บอยก็มาคอมเมนต์ว่าหมายถึงเสื้อ แล้วพี่อีทก็มาถามว่า อยากมีอะไรล่ะ จะเอาลูกคนไหน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยพอพี่อีทอัพว่าของต้องมี แล้วที่พี่บอยถามว่าหมายถึงเสื้อเนี่ย หรือพี่บอยจะแกล้งแซวว่าหมายถึงเสื้อ หรือหมายถึงเขาทั้งคู่ต้องมีกันและกันนะทุกคน และพอพี่บอยถามพี่อีทก็เลยแกล้งแซวพี่บอยกลับเหมือนพี่บอยจะอยากได้ลูกคนไหนอะไรงี้ คือไม่รู้ว่าที่พี่บอยถามถึงจะสื่อถึงอะไรนะคะ แต่ทุกครั้งที่พี่บอยมาเม้น มันเหมือนจะสื่อถึงความสัมพันธ์ของน้องสองคนทุกทีว่าไหมคะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี เหมือนกันค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่นว่า last chance ที่แปลว่าโอกาสสุดท้ายด้วยค่ะทุกคน คือน้องคงหมายถึงการพรีออเดอร์รอบนี้คงเป็นรอบสุดท้ายของคอนี้แล้วล่ะค่ะ ค่ะ พอเจ้าคนพี่อัพรูปพร้อมกับแคปชั่นลงที่ ไอ จี เจ้าคนน้องก็มาคอมเมนต์ว่าหล่อจริงๆ โอ้ยตายแล้วทุกคน คือวันนี้มันเป็นวันอภิมหาโมเมนต์เหรอคะคุณขา พอคนน้องอัพคนพี่ก็มาเมนต์ว่าดูดีมากๆครับ พอคนพี่อัพคนน้องก็มาคอมเมนต์ว่าหล่อจริงๆ คือเดี๋ยวนี้เขากล้าชมกันออกสื่อแบบไม่มีกั๊กทั้งสองคนเลยนะคะ คือยังไงอ่ะ คือพร้อมที่จะเปิดแล้วใช่ไหมครับลูก ที่ผ่านมาไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิด ตอนนี้กะจะไม่ปิดแล้วก็จะยอมเปิดมากขึ้นอะไรงี้เหรอ ตายตายตาย ใครก็ได้ช่วยพยุงพี่ชมทีค่ะ พี่ชมว่าพี่ชมไม่ไหวจริงๆ ส่วนใครไหวไปก่อนเลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นทางเพจ Astro ก็ได้รีโพสต์ของน้องวินไปลงที่ Story IG ของทางเพจด้วยค่ะทุกคน แล้วก็รีโพสต์ของน้องไบรท์ไปลงที่ Story ของเพจเช่นกัน แหมช่วยกันทำมาหากินในทุกๆช่องทางเลยจริงๆ แถมงานนี้ ซี อี โอ กับแฟนเขาก็มาหวานกันผ่านสื่อ ทำให้วันนี้เป็นอีกวันที่โซเชียลคึกคักมาก ช่วงนี้โมเมนต์มาค่อนข้างบ่อย และมาแบบค่อนข้างรุนแรงต่อหัวใจขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นคุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน แล้ววันนี้ทีมงานก็ได้อัพรูปนี้ของน้องทั้งคู่ลง Story IG และได้อัพสองรูปนี้ของน้องลงที่ IG เพื่อช่วยน้องโปรโมทเสื้อด้วยค่ะ แล้วน้องไบรท์ก็ได้ quote story ของทีมงานมาลงที่ story ของน้องเองด้วยนะคะ แล้วน้องวินเองก็ได้ quote story ของทีมงานมาลงที่ story ของน้องเองเช่นกัน เพื่อช่วยคนพี่โปรโมทเสื้ออีกรอบด้วยค่ะทุกคน แถมวันนี้เจ้าคนน้องยังได้กดไลค์แปะหัวใจให้รูปของเจ้าคนพี่ที่คนพี่โพสต์ไว้เมื่อวานด้วยนะคะ จ้า เมื่อวานรีบเข้ามาคอมเมนต์ชมแฟนมากไปหน่อยเลยลืมแปะหัวใจจองไว้ วันนี้ก็เลยแวะมาแปะหัวใจจองไว้เพื่อขิงคนทั้งโลกซะหน่อย ว่ามีแฟนหล่ออะไรงี้ ตายตายตายเขาไม่ค่อยชัดเจนเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ คือคอนี้เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆ ถึงเขาจะไม่ได้พูดว่าเขา collab กัน หรือเขามีส่วนร่วมอะไรในธุรกิจของกันและกัน แต่คำพูดที่เขาใช้และการ support กันและกันของพวกเขามันยิ่งกว่าคำว่าหุ้นส่วนซะอีกนะคะ นี่มันคือธุรกิจครอบครัวชัดๆ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้คือฟินมาก ไม่รู้ว่าทุกคนฟินเหมือนพี่ชมไหมคะ คือช่วงนี้น้องทั้งคู่มาทำให้พวกเราฟินกันแบบรัวๆเลยจริงๆ คู่จริงก็แบบนี้ละค่ะ ถึงเขาจะมีงานเดี่ยวกัน แต่ความฟินก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะทุกคน หวีดเยอะเกินไปรู้สึกหน้ามืดตาลายแล้ว งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้ความฟินของสอง ซี อี โอ ให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราค่อยมาฟินกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นพี่ชมขอตัวไปพักก่อนนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ